ฮับลงมาว่าหั่น
โอ้หลวงพ่ออยู่ผู้เดียวติครับ
มีหลายเดี๋ยวนี้อยู่นี่มาอยู่นี่
เออเดี๋ยวนี้มีจักองค์คะนะ
ฮะ
เดี๋ยวนี้มี
สองกับมอมมาอยู่นั่นได้สามขึ้นมาแล้ว
เออเพิ่นมาแต่ไสคะนะ
มาจะทั้งนี้เลยไปอัน หาไปฮับไปฮับเอาเพิ่นอยู่งานศพปู่
โอ้ ครับผม
ว่าหั่น
อืม
มาที่เรียก
หลวงพ่ออยู่ไสเนาะคะนะแต่ก่อน
บ้านบ่
ครับ
บ้านนี้ดงไฟ
ดงบักไฟ
แม่น
อืม
หัวก็ยัดได้สองอันนึง
บ่ครับ
แม่น
อืม
แต่อันนั่นเจ็ดพุ่นแล้ว
อืม อันทาง
มาวนเขาตั้งแต่ไม่หักครับ
เออ
น้ำมัน
ดงบักไฟผมก็ว่าสิพาเพิ่นไปอยู่แต่ว่ามันไปมื้อนี้บ่ได้ดอกมันค่ำแล้วเนาะ
เอานอนพี่ก่อนก็ได้
จั่งว่าก็แล้วแต่เพิ่นครับผม
พักมันมีหม้องพักอยู่
<laughs> เพิ่นสิมีธุระอยู่หวาครับ
มีหมู่บ่มีผู้บ่ มีแต่พระพี่น้องเฮานี่แม่นบ่เด้
ครับ
คันไปทางนี้ไปทำไปหยังแม่น
อืม ผมย้านเพิ่นมีธุระทางบ้านเพิ่นพู้นล่ะ
เออถามเพิ่นเบิ่ง
ครับ เพราะว่าเพิ่นพักอยู่ไสก็ได้ดอกพระ
คันเพิ่นสิไปลงไฟก็ แม่นหมดอยู่แต่ว่าอาจารย์นี่เราสิท่านไปเที่ยวไปอยู่วัดป่า
เออ มันอั่นแถวนั้นมันมีวัดหลายเนาะ
วัดบ้านโอ้มองเขาบ่ให้เขาเด้
เออ เออ
อย่าลืมว่าบ่มันง่ายๆเด้ซุมื้อนี้
มันหั้นล่ะมันเข้ายากมันบางหม้องนะ
มันยากเด้พ่อ
แต่ว่าผมไปเที่ยวมาแล้วนี่ แต่ว่าบ่มีหม้องขีนผมจักหม้องดอกว่าแต่ผมไปมานะ
แม่น
เพราะว่าผมไปแบบที่ว่า น้อมเข้าหาพระก่อน สถานที่ใดก็ช่าง
อันนี้
<chuckles>
ที่แรกว่าสิหนีมาแต่โดนเด้ซุมนี้
โอ้
มาหาปู่หลายเที่ยเด้
อืม โอ้
มาแบบมามืดเด้
เออ มาแบบมามืดเลย อืม
ภาคสี่พุ่นเด้
โอ้ มาอยู่นี่บ่ครับ
เขาเจ้ามาทำงานบัดมาเที่ยวแรก
อืม
มาเที่ยวแรกมานั่งอยู่หั่น มาใส่เกิบฟองน้ำนุ่งสูงธรรมดา
อืม
บัดนี้มีบ้าตัวนึงเข้ามาบัดนี้มันเปิงดึงปังแล้วมันเคยปีนหัวเฮา
อืม
เมื่อนั้นหลวงพ่อแบบไปลงอุโปแล้วหลวงพ่อเลยบ่เปิดประตูใหญ่เห็นบ่
ครับ
มันเอาจักรยานมาจอดไว้มันปีนหัวเข้ามาบัดนี้
โอ้
หลวงพ่อมาเข้าทางนี้
อืม
บาดนี้ก็เลยมาเปิดกุฏหั่นล่ะ เปิดกุฏไว้ก่อนเวียนเทียนน่ะพ่อ
ครับ
ก็เลยไปเริ่มต้นตอก หลักมาแต่พุ่นน่ะหลักเขาสิเสียบเทียนน่ะ คันมันตอกไปแต่พี่ละ มันก็พอดีอันซ่องอยู่ใต้ข้างเฮาก็เปิดประตูไว้อยู่นะ
อืม โอ้
มันขึ้นไป
ใครอยู่มันบ่เห็นซองก่อนเนาะ
ฮอดก่อนเฮากลับขึ้นมาพี่
โอ้ อืม
เฮาตอกขึ้นมานี่มาฮอดพวกนี้นี่ ถ้ามันตอกขึ้นไปให้หลังแล้ว เฮาสิบ่ได้รู้เรื่องเลย
เออ
บาดนี้ มาฮอดปุ๊บมันเหยียบขึ้นไปแล้วฮอดพักเครื่องประตูเฮาก็เปิดแม่นบ่
ครับ
ก็เลยเอิ้นใส่ แม่ยังล่ะเฮ้ยมันก็เลยวางสิ
<laughs>
สั่นอยู่สิบัด
เออแสดงมาทำผิดอีหลีเนาะ
ว่ามันปู่บ่อยู่ ปู่บ่อยู่ก็บ่สมควรนี่
บ่สมควรเลยเนาะ
แม่นบ่โยมพ่อว่า
ครับ ครับ บ่สมควร
แต่เธอปีนนี่ก็พอแฮงแล้วนะ จักรยาน
ป๊าดโธ่ พระอาจารย์พุ้นน่ะขึ้นไปฮอดอันองค์พระใหญ่พุ้นอีหลีแหม โอ้ เก่งคักเก่งแน่เนาะ พ่อ
มันมีหม่องขึ้นอยู่ที่บอกเพิ่นขึ้นไปให้มันถึง เขาบ่ทันฮ้อนเพิ่นนี่ลงมา
เพิ่นนี่ลงมาแล้วขาสั่นแล้วเนี่ย ไปบ่ไหวแล้วนะ
ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ จับห้าว ค่อยลงมาทีละขั้น
โอ้ เณรอีหยังคือขี้ร้าย
เพราะว่ามันมึนนะ
เณรขี้ร้ายกว่าพระเด้อบาด
เพิ่นไปฮอดบ่ ฮอดอยู่เทิง
ฮอดอยู่ อาจารย์เพิ่นฮอดอยู่ครับหั่นน่ะ
ฮอดแท้บ่พ่อ
ฮอดแท้อยู่อาจารย์นะ
มันมีทางขึ้นไปอยู่ เพราะว่าพระเคยพาซุมนั้นขึ้นไปอยู่
มานำพระนำเจ้า
เดี๋ยวผมเสียบไฟ
เออ ครับ ครับ หลวงพ่อเสียบไฟลงเบิ่ง
สองมื้อได้ แต่ว่าฝนตกสองมื้อ
ครับผม
อันนี้เป็นของเจ้าอาวาสบ่ โอ้ ไออาจารย์สมหวังเพิ่นมาสร้าง เพิ่นเก็บนี่หยังแหน่ หมู่มาเฮ็ดสารีริกธาตุของผู้เฮาอยู่กุฏิที่ผมไปนั่นเพิ่น แม่น ผมก็บ่รู้จักคือกัน แต่ว่าเพิ่นสมหวังอยู่กับแม่ชี เพิ่นย่างเลย
2514
เพิ่นสิเก็บมานะ กับผู้เพิ่นมาใหม่นี่ล่ะ มาอยู่กับแม่ชี เพิ่นมาสร้างนี่ก็พญานาค
เอ้า ไป
ของผู้
ขึ้นก่อน มาค่ำก็ต้องเจอปัญหาหน่อย แสวงบุญ โอ้ เพิ่งมาเห็นถ้ำเห็นเถิมนะ ขี่รถไกลไปไกลมาก็เบิ่งซื่อๆ วัดถ้ำผาดำนะ โอ้โห โอ้ โอ้ เขียวลึบลึมเลยพุ้นนะ เขียวลึบลึนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขากับพ่อขาลอยๆไฟมีอยู่เนาะ ไฟหุงอยู่ ไฟก็หุงอยู่ โอ้ยโอ้ย โอ้ย งามระยิบระยับดี โอ้เป็นถ้ำที่มืดตื้อเลย โอ้ โอ้นี่เห็นงอกเห็นย้อย สวยงามอลามตา อันนี้สถานที่ถ้ำผาดำนะครับ ถ้ำผาดำ
เปลี่ยนหลอดไฟนะ
ที่อำเภอน้ำโสม โอ้เป็นที่นั่งปฏิบัติธรรม โอ้
ถ้าไม่มองเลยเนี่ยมันโดนเกลี่ยเกลี่ยแต่ว่า
โอ้
น้ำอาจารย์เป็นคนไทย ไม่ได้ เขาอยู่ โอ้แสดงว่าออกมานอกหลายแล้วอยู่ มันมีหลอดไฟติดบ่จากอยู่ในหาน้ำมัน แสดงว่าขาดหมด
เออมันขาด
ครับแม่น
ถือไอ้น้ำ
ตัวนี้ก็ถือไอ้น้ำเดี๋ยวก่อน
โอ้อันนี้ก็เป็นถ้ำไปพุ่นมันบ่หั่นน่ะ
ตั้งแล้วเราลูกมาวัดจะทำนี่เด้ บ่ได้หมุนเด้คืออาจารย์
บ่ทันได้ค้นได้หยังติ บ่ทันได้สำรวจติ
คนจักเที่ยวมาแต่วัดมายังไม่
โอ้
มีซุ่มหนึ่งคนแต่ว่าอยู่บ่ได้เด้
โอ้คนเราอยู่บ่ได้
ไปจนหมดสู่หลอกสู่ลือไอ้หนึ่งมาหาเต้า
โอ้ มันคน เออมันคนบ่คือกันครับคนหาทรัพย์สินนำ
เพราะว่าบอกเลยเด้
เออ
อธิษฐานบ่ได้
คนหาทรัพย์สินคนแบบนั้นบ่แม่นละเนาะ โอ้เย็นใจจอยเลยมาทางนี้ถ้ำ โอ้พุ่นน่ะถ้ำนะ โอ้ถ้ำกว้างอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้พุ่นน่ะ ถ้ำกว้างอยู่ บ่มีความปลอดภัยบ่มี ไก่นำพาก็บ่อยากไป ย่านหลง
นี่มันมีห้องนี่พ่อไฟ ไฟของมันไว เขาเจ้ามีอันนั้นมา
มีถ้ำไปอยู่ ไปไกลเติบอยู่
แต่ว่าลูกบ่เข้าไปไกล มีแต่มาฮอดนี่
เออ มีถ้ำไปไกลเติบอยู่ ถ้ำก็ได้ นี่ถ้ำตัวนี้ทะลุหั่น เออ
สิเปลี่ยน สิได้เปลี่ยน มันแม่นอีเกียหรือวิ่งทุกหน่อย
สาธุ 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 โอ้ ถ้ำผาดำ ก็สิมีถ้ำหลายอยู่ดอก แต่ว่ามันบ่มีความสามารถที่ต้องไปค้นไปซอก เออ เพราะว่ามันบ่มีผู้รับผิดชอบ
ต้องมาแต่เช้า
ครับ ต้องมาแต่เช้า
มาแต่เช้าเบิ่งได้อยู่
เออ เออ อีหยัง โอ้ แมงอันนี้ ผู้ใดมันมีทางขึ้นไปอยู่ มีคนนั่นขึ้นไปอยู่
แบบห้อยขี้อีเกียแล้ว
เออ แต่ว่ามัน เออ ผู้ใดทำนะ เออ ต้องขออภัยเพื่อนๆ ไว้นะครับ เพราะว่าบ่กล้าสิเข้าไปให้เบิ่งด้วยความละเอียดนะครับ ว่ามันเป็นถ้ำที่เล็ดลอดไป มันบ่เป็นถ้ำโป่งนะครับ นี่ถ้ำผาดำ โอ้ มีแต่อีเกียอันตราย
ผมว่าตัวนี้เขาก็แต่งซื่อๆ เด้อจ้ะ แต่งเป็นทางเขาคือว่าประตูเนาะ แม่นบ่
ครับ
เขาก็อีเฮ็ดจังซี่นะ
แต่งซื่อๆ
เนาะ
อันที่จริงมันบ่แต่งนั่นล่ะครับ มันดี มันเป็นธรรมชาติ มันจะค่อยเป็นตาเบิ่ง
อันนี้รู้ว่าแต่งเลย เขาบ่
เออ แต่ง แต่งนี่ แต่ง ครับ แต่งอันนี้
บางทีอ่านว่าสิเฮ็ดประตูทางเขาแล้วมันนั่ง ความหมายนะ
โอ้ น้ำหินย้อย น้ำย้อยอยู่ในหิน นี่แหละธรรมชาติสร้างเป็นอย่างนี้ เออ โอ้ อันนี้เป็นแท่นที่ตั้งพุทธรูปนี่เนาะ บ่ทันได้ตั้งเนาะ หรือว่าเอานี่ก็บ่รู้ละ
โอ้ เขาเจ้าเอามาแล้วเขาเจ้าเอาคืนไป
เออ
ชุดนี้แหละ
เพราะว่ามันสิบ่ถาวร เขาเจ้าก็เลยบ่
ชุดนั่นแหละ ชุดที่ว่าแม่ชีมาหาแล้วเขาเจ้าเอาหนีนะ
เขาเจ้ามองแล้วว่ามันสิบ่ถาวร เขาเจ้าก็เลยออก
เขาเจ้าก็เลยเก็บคืน
เออ
พวกแม่ชีกับพระชุดที่เพิ่นมาปั้นปูปั้นนี่นะ
ผู้น่ะถ้ำก็ได้ มีถ้ำผาดำนะครับเพื่อนๆ แต่ไปอยู่ไส แต่ว่าหินอยู่ถ้ำผาดำนี่บ่คือกันกับถ้ำผาแซง ไม่มีสะเก็ดย้อยเป็นเนื้อโลหะ โอ้ บ่อนนั้นแจ้งๆ เป็นฮังผึ้ง เห็นบ่พี่น้อง ฮังผึ้ง ฮังผึ้งอยู่ที่ถ้ำผาดำนะครับ เออ เห็นอยู่หั่นสองฮัง เออ เฮ็ดใส่กับแสงตะเว็นพอดีเนาะ ครูบามันไปไสน้อบัดนี้อาจารย์ ย่างอ้อมเพิ่นบ่คือ ถ้ำผาดำ พฤกษานานาพันธุ์ พฤกษานานาพันธุ์ไม้ บ่ได้เอาไม้ <laughs> คีบโทรศัพท์มานำเว้ย เสียงนก เสียงนกขอน นกขอด ดินแดนที่ราบรื่น มีอยู่ทั่วไทย ดินแดนที่ราบรื่นมีอยู่ทั่วไทย ถ้ำผาดำ อยู่ติดถนนได้ยินเสียงรถ อยู่เป็นก้อนเป็นกลุ่ม ภูผา คล้ายๆกับโพนอยู่แถวแถวไอ้ อำเภอ นางัวนะครับ น้ำโสมอำเภอน้ำโสม สถานที่นี้ มันคล้ายๆกับ เป็นโพนอยู่เป็นหม่องเป็นบ่อนไป สำหรับภูเขาอยู่แถวๆอำเภอน้ำโสมนะครับ
วันนี้พวกผมเลยมารับเอานะพ่อรับเฮ็ดให้
พญานาค
บ่มีเงินจักบาท
ถ้ำ
ปานนั้นก็ยังหาเงิน
พญานาคถ้ำผาดำเอาอันหลวงพ่อชื่อหยังกันนะผม
หลวงพ่อสม
หลวงพ่อสมอยู่
ถ้ำผาดำ
ถ้ำผาดำเนาะ
จ้ะ
หลวงพ่อสมวัดถ้ำผาดำมีพระร่วมอยู่นี่สองรูปนำกัน
จ้ะ
ครับผม ตามสำหรับคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากพี่น้องเฮาไว้ส่ำนี้ครับผมอยู่ดีมีแฮง
มา
ไปสิมาเที่ยวก็มาครับหลวงพ่อเพิ่นอยู่นี่แหละครับ เป็นผู้ดูแลชั่วคราว คันแม่นบุญมีกันตลอดไปเนาะหลวงพ่อเนาะ
มันเป็นปางมันเกิดเดี๋ยวของ ปล่อยคำผู้ไป
ครับผม
อันนี้ไอ้นั่นออกมาใหม่ๆนี่นี่พ่อ
เฮ้ย
นี่กล้วยกับข้าวโพด
นี่บ่
น้องมันมีลูกน้องไอ้นึงตัว
โอ้
มันมาเลี้ยง
มันมาอยู่บูชาเจ้าที่
แกมาค่อยๆเจ้าของมือจับ นี่เราว่าสิ
ครับผมสวัสดีมีแห้งสุขสุขคนครับ